อุทยานแห่งชาติทับลานสั่งปิดทางขึ้นลงผารักษ์สลักไดเป็นการชั่วคราวหลังเสือโคร่งยืนประจันหน้ากับนักท่องเที่ยวค่ะ นายประวัติศาสตร์จันเทพหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานได้ปิดทางขึ้นลงผารักษ์สลักไดตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาเป็นการชั่วคราวหลังเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวขับรถมุ่งหน้าไปเที่ยวบนเขาสลักไดแล้วก็เจอกับเสือโคร่งเดินอยู่บนถนนเมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบบริเวณดังกล่าวก็ได้พบกับซากงูเหลือมค่ะยาวประมาณ6เมตรทำให้มั่นใจได้ว่าเสือโคร่งเนี่ยล่างูเหลือมแล้วก็พยายามจะกินให้หมดแต่เมื่อกินไม่หมดก็วนเวียนเฝ้าซากงูเหลือมไม่ยอมไปไหนตามสัญชาตญาณนะคะดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของประชาชนค่ะทางอุทยานจึงได้ทำการปิดเส้นทางขึ้นลงชั่วคราวรอจนกว่าจะมั่นใจว่าปลอดภัยจึงจะเปิดให้ประชาชนขึ้นไปได้ตามปกติค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ